นี่คือ วอซิม ที่สามารถเช็ค GPS ลูกทีมได้ไปดูกัน ถ้าอยากดู GPS ของตัวเครื่องที่เป็นวิทยุสื่อสารเนี่ยจะต้องแนะนำเป็นตัวนี้ครับ PNC 460 การทำงานคือเป็นเหมือน Mini Dispatcher เลย ก็คือตัวเขาเองเนี่ยสามารถดู GPS ของเครื่องแต่ละเครื่องที่อยู่ใน Account เดียวกันเนี่ยได้เลย
มันดูทุกอย่างได้เหมือน Windows เลยใช่ไหมคะ
ใกล้เคียงแล้วกันครับ แต่ว่าจะไม่สามารถดูย้อนหลังได้ อาจจะดูได้แค่แบบ Real Time อย่างเดียว
แล้วถ้าเราจะกดคุยกับทีมงานเราผ่านตัวเนี้ยค่ะ มันก็กดตรงไหนคะ ตรงหน้าจอไหมคะ
ก็คือการคุยถ้าด้วยตัวนี้เป็นแบบ touch screen ครับ สามารถทำได้ 2 แบบคือ 1 กด touch screen คุยผ่านหน้าจอ
อืม
หรือกดที่ปุ่มด้านข้างเครื่องแบบนี้ก็ได้ครับ พูดปุ๊บเนี่ยก็คือสามารถคุยกับวอได้เลย
ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้อยู่ที่ 24,000 ครับ
เวลาเราซื้อไปเนี่ย มันควรจะคู่กันไหมคะ ว่าเรามี Dispatcher ใน Windows แล้วเนี่ยควรจะมีตัวนี้ด้วย
ต้องอยู่ที่ requirement ลูกค้าแล้วว่า ถ้าเกิดว่าเขามี CEO หรือ MD ที่อยากจะ monitor เนี่ย ก็ใช้เป็นตัวเนี้ยก็จะเหมาะ ตัวเนี้ยแบตเตอรี่จะอยู่ได้ประมาณ 24 ชั่วโมง ก็คือตัวเนี้ยเป็นสายชาร์จ Type C ระยะเวลาในการชาร์จก็ 3-4 ชั่วโมงครับ